เติมอันนี้คือสีเดิมที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นสีที่จางแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้เขียนเพิ่มนะคะ นี่คือสี paint ล้วนๆเลยนะ นี่คือสี paint นะคะเพราะว่าถ้าสีที่เป็นดินสอเนี่ยมันจะเช็ดออกมายังไงก็ออกนะคะยังไงก็ออกแน่นอนนะคะตัวนี้คือสี paint ที่ทาไปแล้ววันที่2ค่ะนะคะถ้าเราไม่อยากแต่งหน้าเยอะมากเราแค่นี้ก็สามารถออกจากบ้านได้เนาะแต่วันนี้เราอยากเติมเพื่อความเป๊ะนะคะอยากให้ดูคมขึ้นก็ใช้วิธีการเติมได้เลยนะคะ เติมคิ้ว วิธีการนะคะเราทาไม่ต้องหนามากก็ได้นะคะ ที่เติม Smoke Brown ทับบนสีคาราเมลนะคะ คาราเมลคือสีที่ติดอยู่บนผิวนะคะ โอเคนะคะเราอาจจะเติมแค่หางก็ได้นะหางคิ้วแปรงที่ได้ไปอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละแบบเนาะแล้วแต่ของแถมที่ได้ไปของแถมส่วนใหญ่จะเป็นตัวนี้แต่ถ้าไม่ได้ตัวนี้ก็จะเป็นหัวตัดบ้างอะไรบ้างเนาะก็ที่แถมให้ไปส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะคะ โอเคเติมเลยค่ะเติมแค่นี้แล้วทิ้งไว้สักครู่ เรามีตัวช่วยนิดนึงก็อาจจะใช้เป็นแปรงนะคะที่มันมากับดินสอเขียนคิ้วที่เป็นแปรงเกลียวๆแบบนี้นะคะ อยู่กับดินสอเขียนคิ้วทั่วไปนะคะเกลี่ยค่ะ นะคะติดแล้วจะเข้มกว่ากันแล้วเห็นไหมคะแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ยนิดเดียวใช้ง่ายมากโดยที่ไม่ต้องใช้ดินสอเขียนคิ้วเลยนะคะบางคนบอกว่ามีดินสอเขียนคิ้วหลายชนิดมากเลยติดทนกันน้ำนะคะถ้ายังลองเปิดใจใช้สี paint คิ้วจี๊ดๆก็ลองดูเนาะเพราะว่ามันไม่ต่างกับ ดินสอเขียนคิ้วนะใช้ง่ายนะทาบางๆแตะทีละน้อยๆแต่การติดทนแบบนี้นะคะจะได้แค่ประมาณวันสองวันนะคะถ้าเราทาบางนะ ถ้าเราทาหนาจะติดทนหลายวัน นะคะทาบางๆแบบนี้แค่นี้จะอยู่ได้แค่ วันเดียวนะบางคนหน้ามันมากแค่วันเดียวนะคะแต่ถ้าผิว แห้งๆอย่างจี๊ดผิวผสมผิวแห้งเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ2วันนะ2วันบางทีก็ต้องมาเติมใหม่เนาะเพราะว่าเราทาบางนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วนี่ก็คือคมขึ้นมาเลยสี Smoke Brown กับคาราเมล นะคะใช้สีเข้มไปที่หางคิ้ว นะคะเติมสีเข้มให้เติมไปที่หางคิ้วนะส่วนสีอ่อนนะคะก็สามารถใช้ได้ทั้งคิ้วบางคนบอกว่าเลอะแล้วทำไงนี่ค่ะเช็ดได้ เช็ดได้นะคะ แล้วก็แปรงปัด นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพเนี่ยอยู่ไปเลยอย่างเงี้ยทั้งวันเหงื่อออกหน้ามันฝนตก